สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สัมภาษณ์นักเบสบอลไทยคนแรกในประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโน้ตครับนฤพลม่วงเกษมครับ จากสโมสรอิบารากิแอโทพาเน็ตครับ
อืม เพื่อนฟังรู้หรือไม่เบสบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นเท่ากับฟุตบอลดังนั้นมีทีมเบสบอลมืออาชีพจำนวนมากอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอิบารากิอัสตราพราเนตเป็นหนึ่งในทีมเบสบอลมืออาชีพในประเทศญี่ปุ่นและทีมนี้กำลังดำเนินโครงการร่วมกับประเทศไทยรวมถึงการรับนักเบสบอลชาวไทยมาฝึกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้มาเมื่อจะสัมภาษณ์โนตคุณนะครับว่าทำไมถึงสนใจเล่นเบสบอลและได้เริ่มต้นเป็นนักเบสบอลมืออาชีพในประเทศญี่ปุ่นได้อย่างไรบ้างนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ใช่ครับ
อยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้ว
เอ่อผมเพิ่งมาได้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งครับ
หนึ่งเดือนครึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็จะอยู่ถึงวันไหนครับ
เอ่อตามสัญญาที่ของทีมอยู่หกเดือนครับ
หกเดือน
ก็จะกลับประมาณเดือนเก้าแต่ถ้าได้ต่อสัญญาก็คืออาจจะได้อยู่ยาวครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงสนใจเล่นเบสบอลล่ะครับ
เอ่อ พอดีว่าผมเข้าโรงเรียนประจำแล้วตอนแรกผมเป็นนักฟุตบอล
นักฟุตบอล
ใช่ครับ แต่พอดีว่าผมตัวเล็กตอนมต้นนะครับ
<laughs>
แล้วทางผู้ใหญ่ของโรงเรียนก็บอกว่า เออสนใจไหมมีกีฬาหนึ่งที่อยากจะแนะนำเขาก็บอกว่า
อือหือ
ลองมาเล่นเบสบอลไหมผมก็โอเคเข้าไปเล่นเบสบอลครับ
อืมแต่
เล่นได้ประมาณสามปีครับ
สามปีที่
แล้วก็ติดทีมชาติเลย
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ยินมาว่าที่ที่ไทยเนี่ยเบสบอลแบบว่าเป็นกีฬาที่ มันเป็นเรียกอะไรอ่ะคนที่เล่นเบสบอลน้อยมาก
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยอุปกรณ์แล้วก็สนามครับพี่ครับ
อ๋อใช่ใช่
สนามที่ไทยน้อยมากแล้วคนเล่นก็น้อยด้วย
ใช่ไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ใช่ครับสสนามน้อยแล้วก็คนเล่นน้อยด้วยครับ
ใช่
เพราะว่าจะเล่นแต่ละทีต้องมีมีไม้มีโกล์ฟอย่างเงี้ยครับ
ใช่มีอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้ภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เออ ผมเรียกโกล์ฟแต่ถ้าแปลเป็นไทยถุงมือครับ
ตุ่ม
ถุงมือ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ก็ถุงมือนะ
อันนี้ก็ถุงมือครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ ยากจัง
ที่ผมได้มาที่นี่เพราะว่าที่สโมสร อิบารากิแอโทแพนเน็ตนะครับเขาไปคัดเลือกที่ไทยครับคือตอนแรกเนี่ยผม
แล้ว
จะไม่ไม่ไม่สมัครแล้ว แต่มีเพื่อนกับรุ่นพี่บอกว่า ลองสมัครหน่อย เผื่อมีโอกาสผมก็โอเค
อ๋อ โอเคลองดู
ลองไปกรอกไปใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นแล้วแบบสนิทกับกับกับเอ่อทีมอยู่นะครับ
ใช่ครับ
โน้ตพูดญี่ปุ่นเป็นไหม
พูดไม่ได้เลยครับ
แล้วตอนที่คุยกับ ทีมเนี้ย ยังไงล่ะครับ
เออมีภาษาอังกฤษบ้างครับ
อ๋อภาษาอังกฤษแล้วก็
แล้วก็ ออกออกท่าทาง
body language
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ どうですか彼は。彼いいやつですよ。彼いいやつですか。いや、めっちゃ嬉しそうっす。 <laughs> 本当ですか。タイ語喋ってるの初めて。
บายบาย see you
<laughs> แล้วก็อยากถามว่าคือตอนที่อยู่ไทยเนี่ยเป็นอาชีพเป็นนักเบสบอลเลยเหรอครับ
ครับ เอ่อคือ ผมเล่นมาตั้งแต่อายุสิบสองตั้งแต่มต้นครับ แล้วก็พอจบมปลายก็เข้ามหาลัยก็ยังเล่นอยู่
อือหือ
ยังเล่นอยู่แต่พอช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับไม่มีแข่งผมก็เลยกลับที่บ้านกลับบ้านไปทำงาน
ทำงานอย่างอื่น
อ๋อใช่ครับไปทำในหน่วยงานราชการ
อ๋อ
ที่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 บ้านครับ
ครับ
แต่พอ มีข่าวว่าที่ไทยจะมีเก็บตัวเบสบอลของ
อ๋อฮะ
ทีมชาตินี้ครับ
อ่าโทษทีครับ
ผมก็เลยออกจากงานเลย
อ่า
ออกจากงานแล้วก็มาเล่นเบสบอลครับ
แล้วก็ถ้าจะสมมตินะครับเป็นนัก นักเบสบอลเป็นอาชีพในไทยเนี่ย
ครับ
เออเรียกอะไรครับได้เงิน
ใช่
ยังไงอ่ะ
ได้ ได้ถ้าผมคิดว่าก็คือได้ได้เป็นเงินเดือน
จากทีม
สวัสดีครับ ผมนฤพลม่วงเกษมนะครับ จากสโมสรอิบารากิแอโทแพนเน็ตนะครับ วันนี้อยากจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ คนไทยที่อยู่ในจังหวัดอิบารากินะครับ ทางทีมอิบารากิครับจะมีงานอีเวนต์ในวันที่ สาม กันยานะครับ เป็นงานไทยเดย์อยากจะชวนให้พี่ๆน้องๆ คนไทยที่อยู่ในจังหวัดอิบารากิ มาร่วมอีเวนต์และชมการแข่งขันของทีมอิบารากิแอโทแพนเน็ตกันเยอะๆนะครับ แล้วมาจอยกันนะครับ ขอบคุณครับ
มีมีโซเชียลอะไรไหมอินสตาแกรมเฟซมีอินสตาแกรมมา
มีครับ Instagram ครับ ชื่อ นารูโตะครับ
นารูโตะ
ใช่ครับนะ
นารูโตะก็คือการ์ตูนนะเหรอ
ใช่ครับ คือชื่อมาจากชื่อจริง ชื่อจริงผมชื่อนฤพล แต่ว่าเอาแค่
อ๋อ
นะนะหรือก็มันจะเขียนเหมือนนารูโตะก็คือ
นารุ
N A R U E แล้วก็ T O
อ๋อ อ๋อ
underscore ครับ
โอเคนะครับทุกคนถ้ามีคำถามเรื่องเบสบอลเนี่ยติดต่อเขาได้เลยนะครับผมเขาแบบ
Instagram ครับ
ตัวแทนจากประเทศไทยวันนี้ขอบคุณมากมากเลยนะวันนี้ขอบคุณมากมากเลยนะครับผมเดี๋ยวสู้ๆนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ไปดู
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับยินดีครับพี่
ไปดูไปดูใช่ไปดูครับผม
เพราะมีแข่งเยอะมาก
ใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งเสียงดังว้าว
ใช่ครับ โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยวทนทนไทยด้วย
ได้ครับ
จันจารันจันจารันจาจันจาจานเลย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ